ขบวนพาเหรดค่ะซึ่งมีการทำแฟนซีนะคะ
ขบวนพาเหรด ใช่ครับ
ต่างๆ ทั้งครูอาจารย์ครูอาจารย์และนักเรียนค่ะ
ใช่ครับ
ซึ่งขบวนพาเหรดเราจะเริ่มหลังจากพิธีการ
เสร็จเรียบร้อย
ตอนเช้าช่วงเช้าเสร็จนะคะ
พิธีการเสร็จปั๊บเราจะเริ่มขบวนพาเหรดนะครับ ช่วงนี้น้องๆก็มารับมอบ
ค่ะ เด็กๆดูตื่นเต้นกับของขวัญที่ทางผู้บริหารมอบ่ให้นะคะ
ใช ใช่ครับ ก็เดี๋ยวเราเรียงลำดับเลยนะครับ จากอนุบาลก็จะเป็น
ระดับอนุบาลเสร็จแล้วก็จะเป็นระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้น
ครับผม
ตอนปลายนะคะระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและสุดท้ายก็คือระดับ
ครับผม นะครับตอนนี้นะครับ ก็ ทั้งอบอุ่นใจ นะครับในการที่จะเป็นผู้ให้และเป็นผู้รับในวันนี้
สุขจากการให้นะคะ
ครับผมพระเจ้าก็ตรัสว่าการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับนะครับแต่ไม่มีผู้รับก็จะไม่มีผู้ให้นะครับจะมีความสุขยิ่งกว่าการรับเพราะฉะนั้นผู้รับก็มีความสำคัญนะครับถ้าไม่มีผู้รับก็ไม่รู้จะให้ใคร
ค่ะ ใช่
อ่าครับผม หิมะได้นะครับโดยเฉพาะทางด้านตะวันตกเขาก็เปรียบเทียบตรงนี้เป็นต้นสน
ค่ะสีแดงแล้วคะอาจารย์
นะครับ สีแดงนี่คือความรักครับความรักของพระคริสต์นะครับความรักของพระคริสต์ที่มาบังเกิดในโลกนี้
ความรักที่บริสุทธิ์นะคะ
ใช่ครับเปรียบเสมือน เป็นสีอะไรในร่างกายของเราอ่าต้องให้เคล็ดลับนะครับพิธีกรใส่นะครับสวยมากเลย
ค่ะวันนี้สีแดงเขียวมากนะคะได้บรรยากาศมากนะคะ
อ่า ใช่ครับ โอเคนะครับ
ขอบคุณอาจารย์ดูแลน้องๆด้วยนะคะ
เรียงลำดับดังต่อไปนี้นะครับ เริ่มต้น นะครับ
ดุริยางค์วงใหญ่ของโรงเรียนเลย
วงใหญ่ของโรงเรียนนะครับแล้วก็สุดยอดก็คือ
ยอดค่ะมีครูแฟนซีค่ะครูแฟนซีคือครูอาจารย์คนไทยค่ะครูไทยเด็กไทยที่
อ่า ใช่ ใช่ครับ
ของโรงเรียนค่ะ
ใช่ครับ
ปีนี้มีซานตาคลอส
มีครับสารพัดของโรงเรียนมีนะครับแล้วก็จะมีขนมแจก
น้องๆเด็กๆนักเรียนนะคะ
น้องๆเด็กๆนักเรียนด้วยจะอยู่ท้ายขบวนเลยนะครับขบวนซานต้านะครับแต่ในในขบวนก็จะมีซานต้าให้ซ้ำกันเลยครับ
ปีนี้เป็นกระติกน้ำหรือว่าแก้วน้ำนะคะ
รู้สึกจะเป็น ใช่สีน้ำรู้สึกจะเป็นสีแดงเลยนะครับแดงขาวนะครับ
ค่ะ ได้รับวันนี้ก็สามารถ
ในหรือมีครอบครัวก็สามารถมาระลึกถึงได้ว่าเอ๊ะ จดได้ด้วยนะครับว่า ได้รับมาปีไหนก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะครับนักเรียน
เป็นความทรงจำที่ดีเป็นความรู้สึกที่ดีๆที่เกิดขึ้นในวันคริสต์มาสของแต่ละปีนะคะเจ้าหน้าที่จราจรนะคะเหนื่อยตลอดทั้งปี
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
และในวันนี้เราก็จะมีของขวัญมอบให้นะคะ
ครับ เหนื่อยด้วยเสี่ยงด้วยนะครับ
ค่ะ
บนท้องถนนนะครับ ครับผม
ค่ะขอกราบเรียนเชิญโอกาสนี้แก่อาจารย์นิมนต์ปั้นสวยค่ะขอกราบเรียนเชิญ
อาจารย์วิมลนะครับปั้นสวยนะครับเป็นตัวแทนโรงเรียนนะครับ ที่จะมอบ ของขวัญวันคริสต์มาสนะครับให้กับ
ค่ะ ร้อยตำรวจตรีนะคะพรศักดิ์พงษ์สุวรรณค่ะ
ครับ
ผู้หมวดอุ๋ยนะคะ
ผู้หมวด
หมวดอุ๋ย
ผู้หมวดอุ๋ยใช่แล้วครับหมวดอุ๋ยของเราหมวดอุ๋ยน่ารักมากนะครับหมวดอุ๋ยของเรา
ค่ะ เจ้าหน้าที่
ยืนประจำจุด
ชายและหญิงนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยค่ะภายในโรงเรียน
ครับ เจ้าหน้าที่ที่เตรียมไว้นะครับขอเชิญนะครับตัวแทนนะครับ
ค่ะขอเชิญมาด้านหน้านะคะด้านหน้าเวทีค่ะ
นักเรียนจะได้มอบ
ท่านนะคะที่ดูแลโรงเรียนของเราค่ะเหมือนเปรียบเสมือนเป็นบ้านหลังที่สองนะคะ
ใช่ครับ
ก็พวกเราก็ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ
ครับ แล้วก็สัญญาว่าเราจะไม่ทิ้งเราจะไม่ทิ้งขยะ
นะคะ
เราจะทิ้งในถังขยะเท่านั้นนะครับ อ่าภาพที่สวยงามมากครับตอนนี้น้องๆก็มามอบให้
ความสุขจะทำให้นะคะ
อ่าเป็นตัวแทนมอบให้นะครับ
ค่ะ
โอ้นี่ กวางก็มีนะครับกวางเลนเดียร์นะครับ
มีซานตาคลี
กวางเลนเดียร์ อ่าขอ ครูอาจารย์ประจำชั้นช่วยจัดนักเรียนหน่อยนะครับ
ค่ะช่วยจัดนักเรียนเป็นสี่แถวนะคะ
อ่าเพื่อตอนประถมเดี๋ยวเราจะจัดให้นะครับประถม
ค่ะ มีขบวนพาเหรด
ขบวนพาเหรดนะครับก็ เรียงตาม ลำดับขบวนพาเหรดที่ในสนามวงกลมนะครับส่วนนักเรียนที่
ดุริยางวงดุริยางวงเล็กวงใหญ่นะคะคณะครูอาจารย์
ใช่ครับ
ขบวนของนักเรียนแต่ละระดับชั้นแล้วก็มี
ใช่ครับ
อาจารย์ เอ็น พี ค่ะ
จาก
สนามวงกลมค่ะกำลังจะมาจุดรวมตัวกันที่สนามวงกลมนะคะ
สนามวงกลมนะครับ ใช่ครับ ก็จะเดินรอบโรงเรียนนะครับเริ่มตั้งแต่สนามวงกลมนะครับผ่านด้านข้าง